สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการตั้งค่าการเปลี่ยนเวลาใน Windows 11 นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะตั้งค่าเปลี่ยนเวลาสามารถที่จะตั้งค่าโดยคลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือก Setting ให้เลือกเมนู Time and Language จากนั้นให้เลือก Date and Time นะครับ ตรงนี้ปกติแล้วนะครับ Windows จะทำการตั้งค่าเวลาให้เองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราคลิกถูกตรงนี้ครับที่เขียนว่า Set Time Automatic นะครับ มันจะสวิตช์เป็น On แล้วก็มาจะตั้งค่าตามนี้นะครับ คือเป็น UTC บวก7ก็คือเวลาตามประเทศไทยนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาไม่ตรงนะครับ หรือเวลาเราตั้งแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าใครเวลาไม่ตรงให้ลองตั้งตรงนี้เป็น On แล้วเลือกตรงนี้เป็น Bangkok นะครับ คือเป็น UTC บวก7จากนั้นนะครับให้เลือกกดตรงนี้ครับ คือ Sync Now มันจะทำการเหมือนกับว่าอัปเดตเวลาผ่านเว็บไซต์นะครับ time.windows.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์อัปเดตเวลาให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการ sync อันนี้คือการตั้งเวลาแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือให้มัน sync ตามเวลาที่มันแบบถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับของเว็บไซต์นะครับ ก็คืออันนี้มันจะเป็นเวลาเหมือนเวลาสากลที่แม่นยำมากๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะตั้งค่าแบบอัตโนมัติ แต่สมมติว่าถ้าใครที่จะต้องการตั้งค่าด้วยมือหรือตั้งแบบ manual นะครับ คุณสามารถที่จะไปได้ที่เมนูตรงนี้ครับที่เขียนว่า additional clock เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมาเขียนว่า date and time นะครับ ให้คุณเลือกที่เมนูแท็บแรกครับ คือเป็น date and time จากนั้นให้เลือก change date and time นะครับ ตรงนี้จะมีให้เราเลือกเปลี่ยนเวลาครับ คือเปลี่ยนทั้งเนี่ย เปลี่ยนทั้งปี เปลี่ยนทั้งวันที่ได้ แล้วก็มาเปลี่ยนเวลาตรงนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนที่เราต้องการ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ให้กดโอเคออกมา อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนเองด้วยมือนะฮะ ก็คือประมาณแค่นี้เองนะครับสำหรับคนที่อยากจะตั้งค่าการเปลี่ยนใน Windows 11 สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้งาน Windows 11 นะครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์สอบถามที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ